ถึงเวลาการจัดห้องแล้วครับ ซึ่งคุณมามีบอกว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะ นี่เบามากแล้วทุกคน จริงๆมันต้องมาแบบโหเต็มท้องฟ้ามาอย่างนี้
น้องพร้อม
นี่เดี๋ยวพี่ๆเขากำลังจะจัดให้นะคะ
อ่ะแล้วแต่แม่ยอม
สวัสดีค่ะพลอยเอง ตอนนี้เรากำลังจะไปโรงพยาบาลแล้ว วันสุดท้ายของแม่แล้วที่แม่จะท้องป่อง พรุ่งนี้ลูกก็จะออกมาแล้วค่ะ
พรุ่งนี้แม่ท้องแฟบแล้ว
ใช
สวัสดี่กันเองฮะ นี่เอ้ยนี่รายการใหม่แล้วนะเนี่ย กันเองเรายุบไปแล้วนะ ตอนนี้จะเป็นกันเองพลอยเองและพร้อมเอง ใช่ นี่คือ kanploiandthebaby EP 0แน่กำลังเดินทางไปซึ่งกำหนดคลอดคือวัน พรุ่งนี้
ใช่
นะครับ แต่ว่าวันนี้จะไป standby เตรียมตัวก่อนพลอยจะได้นอนพักผ่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เลิกตามฤกษ์ก็คือจะเที่ยงถูกไหมบี
ใช่ประมาณนั้น
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าจะแบบเจ็บจะเป็นทรมานหรืออะไรไม่รู้อะคือมันทุกอย่างอะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกในชีวิต แม่ตื่นเต้นมากที่สุด
นี่ขนของมาเสมือนว่าย้ายบ้านกันเลยทีเดียว เหมือนไปยุโรปสักแบบ8 วัน 10 วันน่ะ นี่อย่าคิดว่ามีแค่คันนี้นะ นี่คือเอาเทสลามา แต่ว่ามีรถตู้อีก1คัน รถตู้ที่ใช้ประจำนะ ของเต็มรถเหมือนกัน ก็คือแปลพูดง่ายๆคือของเนี่ย2คันรถ เอาละถ้างั้นก็เดี๋ยวรอไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็เอาของลงจะได้เห็นก่อนว่า มันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเล่นนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปจัดของในห้องด้วย แค่วันนี้จัดของก็น่าจะหมดเวลาแล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เจอน้องพร้อมกันตอนเที่ยงนะจ๊ะ ขับรถก่อน
เย้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ของแม่เยอะมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไม่เป็นไร
เอารถให้พลอยหน่อยแล้วกันครับ ขอของเยอะมากเลย
หนึ่งคันของแม่
นึกว่าย้ายบ้าน
เอ้ยไปเข้าค่ายเหรอ
ไปเข้าค่ายขนมขนมนี่ สิ่งที่ฉันไม่ลืมคือ ใส่มูจากแม่ ต้องไหว้พระจ้ะที่เหลือไปห้อง ของไปห้อง1402นะคะ
ครับ อันนี้แค่คันแรกนะ
โอ้โห
คันแดงกำลังมา อ่ะหมอนข้างพี่เอาไปก่อนเลย อ่ะ อันนี้ของคุณพ่อมีแค่นี้ แค่คันเดียวเท่านั้น
คุณยายนี่คุณยายนะคะ
สวัสดีค่ะตื่นเต้นมากจะเจอหลานค่ะ
โอเคเดี๋ยวกันไปวนรถก่อนแม่จบตามนั้นนะ เอาของลงไว้ในนี้เลย แล้วทุกคนรอเป็นเพื่อนพลอยอยู่นี่ก่อนนะครับพลอยอยู่นี่ อันนี้คือวัดทุกอย่างให้มันปกติ
เดี๋ยวจะวัดความดันวัดน้ำหนักทุกสิ่งอย่างก่อน ไปจ้ะ ฉันจะเป็นเหมือนเสมือนแบบผู้นำเที่ยวที่โรงพยาบาลเพราะมาเป็นประจำ 51.1 ก่อนท้องประมาณ42 แล้วก็ลดลงมาตอนแบบแพ้ท้องเหลือ 39
มายืนเป็นพ็อปเท่ๆไว้ไม่มีอะไร หลังจากนี้ก็ ต้องตรวจร่างกาย แล้วก็จะขึ้นไปพักที่ห้อง จากนั้นงานใหญ่กำลังจะบังเกิดเพราะว่าจะต้องจัดห้องเดี๋ยวจะได้เห็นของที่เอามา นอกจากนั้นอีแม่ยังจะจัดมีพ็อปเพิบนู่นนี่เพื่อต้อนรับน้องพร้อมด้วย
ที่ประจรอะปกติความดันปกติแต่เนี่ยไม่ปกติ
แต่เนี่ยไม่ปกติ
นี่ห้องเนอร์เซอรี่ เดี๋ยวเวลาคลอดแล้ว baby ก็จะมาอยู่นี่ดูดิ น้องเต็มเลย โอ้ ช่วงนี้แปลว่าฮอตฮิตมาก
เชิญครับมาเลยฮะ อยู่ในห้องแล้วครับห้องที่เคยรีวิวเอาไว้ได้ห้องนั้นพอดีเป๊ะเลยมาดูของดีกว่าเอาอะไรมาบ้างอย่างแรกก่อนเลย <laughs> เอ๊ะ เห็นไหมลงทุนแค่ไหนเอ๊ะ อันนี้ของจริงป่ะ นี่คือกระเป๋ากัน สองอัน กระเป๋าพลอยหนึ่งอัน นี่อีกอันหนึ่ง เนี่ยทั้งหมดอยู่7 คืน ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ นี่คือเสื้อผ้าของอีพ่อทั้งหมด ไม่ลืมแล้วกันเดี๋ยวเจอกางเกงใน ดูไว้นะคนที่ดูเพจนี้อยู่นะ มัน คือความรับผิดชอบ มันคือสิ่งที่เอามาไว้เพื่อพวกคุณเลยเนี่ย นี่ กล้อง ไมค์ เลน เลน เลนกล้องอีก นี่แบต ของอีแม่ อันนี้ถ้าลือจะยาวมากแต่ให้ดูความลงทุนของอีแม่
โอ้โฮ
พร้อม เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใช้เวลาจัดห้องอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงหลังจากนั้นเดี๋ยวจะมีคนมาจัดห้องสอนจัดห้องอีกทีหนึ่งมี backdrop ลูกโป่งอะไรของนางเนาะตอนนี้ให้นางพักผ่อนก่อนเพราะเดี๋ยวนางต้องจัดกระเป๋าอีก
อุ๊ย หมุนดิหมุน อืม
นอนเอียง ไปดูเอียงไปทางไหนหัวเราอยู่ตรงนี้แล้วปะ
เอียงอย่างนี้ค่ะ
ใช่
ขาก้นทางนี้แล้วก็หัวลงทางนี้
ก้นอยู่แถวนี้
ใช่
เนี่ย เอาก้นกระแทกแม่อยู่
เวลาที่เขาดิ้นก็จะจุกเพราะว่าก้นเขาอยู่ข้างบน
ใช่ ตอนนี้แบบเจ็บซี่โครงมาก2-3 วันที่ผ่านมานอนแล้วเจ็บซี่โครง
นอนหงาย
ถึงเวลาการจัดห้องแล้วครับซึ่งคุณมามีบอกว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะ นี่เบามากแล้วทุกคน จริงๆมันต้องมาแบบโหเต็มท้องฟ้ามาอย่างนี้ นี่บอกเขาว่าเอาลูกโป่งน้อยที่สุดเลยค่ะ เห็นไหมน้อยไหมล่ะ
น้องพร้อม
นี่เดี๋ยวพี่ๆเขากำลังจะจัดให้นะคะ
อ่ะแล้วแต่แม่ยอม
ลูกจะได้มี prop ไว้ถ่าย
พรุ่งนี้แอบทิ้ง รอดูตอนเสร็จเลยก็ได้ดีอ่ะไปพักไป
นี่ตอนนี้จัดห้องเสร็จแล้วนะคะ อยู่ข้างหลังเราแล้วไปดูกันเลย นี่ น่ารักไหม เห็นไหมแม่มีความพร้อมเตรียมความพร้อมให้ทุกอย่างให้ลูก คอนเซปต์นี้แม่เลือกเอง เป็นน้องหมีแบบถือพวงลงมาจากสวรรค์ส่งลูกมาให้นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูหน้าอีพ่อนะว่าเห็นแล้วจะเป็นยังไงเพราะบอกนางไปว่าเอาแบบเบาๆน้อยๆที่สุดนะคะ นี่ก็พยายามบอกเขาว่าเอาลูกโป่งน้อยที่สุดแล้ว นี่พร้อมเอง ต้องบอกก่อนว่าระหว่างนี้ที่พ่อไม่อยู่เพราะว่าคุณพ่อได้ไปซื้อข้าวให้พวกเราอยู่นะคะกำลังเตรียมกับข้าวขึ้นมาให้ทุกคน อ่ะ นี่หัวเตียงก็มีเขียนว่า Happy Birthday พร้อม
ว้าว
ตอนแรกจะมีลูกโป่งเยอะกว่านี้ แต่ก็บอกเขาไว้ว่าขอน้อยๆแล้วกัน เพราะกลัวแบบปุ้งปังปุ้งปังเดี๋ยวแม่จะตกใจ ตอนนี้พ่อมาแล้วนี่ไง
มาแล้ว สั่งของกินแล้วเรียบร้อย
ซื้อข้าวมาเต็มเลย
โอ
เป็นไง
้
น่ารักไหม ถูกใจไหม
โอเค ถูกใจเธอดิ
<laughs> ถูกใจเรา
กันยังไงก็ได้อยู่แล้ว เฮ้ยน่ารักว่ะ
น่ารัก
วางข้าวก่อนเนาะ
ใช่
อ่ะก็ วันพรุ่งนี้จะเป็นพ่อเป็นแม่กันจริงๆแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็สำหรับคลิปที่ทำกันมา kanploiandthebaby นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อรายการอย่าเรียกว่ารายการเลยคือเป็นคลิปของเราสองคนต่อไปก็จะเป็นเรา3คนแล้ว
ใช
นะครับก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะแล้วก็ฝากเอ็นดูน้องพร้อมด้วยแล้วกันติดตามคลิปเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรอยากจะสอบถามมีอะไรอยากให้เราทำก็บอกมาแล้วกันเนาะ
่ ใช่ค่ะ
โอเคเราจะคอยทำคลิปแบบนี้อย่างวันนี้ก็คือเป็นคลิปในการเตรียม ตัวมาโรงพยาบาลเนาะ คลิปหลังจากนี้น่าจะเป็นคลิปไฮไลท์เลย <laughs> คือมันจะเป็นคลิปของวันรุ่งขึ้นซึ่งผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้คนตัดจะตัดเสร็จเมื่อไหร่นะคือพยายามตัดให้มันเร็วที่สุดแต่ว่าคลิปถัดไปเนี่ย
เออ
ก็คือเป็นวันคลอดซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
จะถ่ายเรียงตั้งแต่ตอนเช้าก่อนที่พลอยจะเข้าห้องผ่าตัดเลย และหลังจากนั้นก็จะเป็นวินาทีที่พลอยได้เห็นหน้าลูกครั้งแรกกันได้เห็นหน้าลูกครั้งแรกแล้วก็ คงได้อุ้มกันก็คือผมตอบไม่ได้เลยมันจะเป็น feel ไหนไม่เคยเรียนวิชานี้มาก่อน นะ
ใช่ตื่นเต้นมากๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะบางทีอ่านทุกคอมเมนต์แต่อาจจะไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ โอเคฝากติดตามเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เพจของเรา 3,600,000 follower แล้วเหมือนมาต้อนรับน้องพร้อมเลย
เย
เปลี่ยนชื่อเพจจากกันเองเป็น
้
kanploiandthebaby เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วน YouTube ก็ 1,200,000 sub แล้ว
เย้
มาพร้อมกันเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้ทุกอย่าง follow เอาไว้นะครับกันเอง
ไปเองค่ะ
และ
พร้อมเองค่ะ
ไว้แค่นี้กินข้าวก่อนที่แม่ต้องรีบกินข้าวละบาย